ก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง miniie moon คือจะบอกว่าไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันมาก ตอนนี้ก็อัปเดตแล้วนะ แล้วเป็นธีมที่ชอบมากทุกคนก็คือแบบธีม feel แบบว่าออนเซ็นเนาะ แล้วบอกเลยว่าเหมือนจะมีมันคือจิ้งจอกเก้าหางใช่ไหม เดี๋ยวนับแป๊บเก้าหางจริงปะเฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็บอกว่าเออเก้าแหละ <laughs> แล้วก็มีร้านแรคคูนใช่หรือไม่ โอเคทุกคนก็จะบอกว่าชอบมากนั่นแหละเออ แล้วสถานะใหม่เนี่ยมันคือสถานะ Tranquil ก็คือมาทุก 1 ชั่วโมงแล้วทุก 10 นาที คล้ายๆกับ Event Pollinate เลยทุกคน อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะต้นไม้เหรอ แบบทีละ step ทีละ step เนาะน่าจะมี 7 ขั้นนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันบอกว่าต้องปลดล็อกต้นไม้ขั้นที่ 7 เนี่ย เราถึงจะปลดล็อกร้านค้าเนาะแล้วก็สามารถ restock ด้วยเงินได้แล้ว จะบอกเลยว่าใช้เงินแก้ปัญหา ใครที่มีเงินเยอะเนี่ยโอ้โห บอกเลยต้องชอบแน่นอน แล้วทีนี้มันจะมีเครื่องมือนี้ด้วยทุกคน เครื่องมือเรดาร์ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บผลไม้ที่ติดสถานะ Tranquil ใช่ที่ติดสถานะนี้เนี่ยทำให้เราเก็บได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะอ่ะอ้าวหายไปไหนแล้วอ้าวทุกคนเราเผลอใช้หรอ ไม่น่าใช่นะเราเผลอใช้หรออ้าวคือเอาหายไปไหนอะงงเลยคืออะไรเนี่ยเผลอใช้ไปแล้วหรอ โอเคไม่เป็นไรซื้อใหม่ก็ได้ แล้วอีเวนต์นี้เนี่ยตู้กลายพันธุ์ยังอยู่ด้วยนะทุกคน เออ ก็ใครที่มีสัตว์อายุ 50 บวกก็ไปใส่กันได้นะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อไอ้เครื่องเรดาร์เนี่ยอีกทีแล้วกันเพราะว่าเหมือนเราจะกดผิดนะไปซื้อนี้ไปด้วยละกัน นี้มาขาย 3 อันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ก่อนเพราะว่ามันจะงงมันจะงงเคซื้อมาเลย 3 อัน แล้ววิธีการที่เราจะได้เหรียญเนี่ยเราก็เอาผลไม้ที่ติดสถานะใหม่เนี่ยมาให้เจ้าแรคคูนนะแล้วก็จะได้แต้มอันนี้เลย แต่ถ้าเราเนี่ยเอาผลไม้ที่ติดสถานะใหม่เนี่ยมาให้หลวงพ่อจีนคนนี้นะก็จะทำให้เราเนี่ยปลดล็อกไปทีละขั้นทีละขั้นเลย โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้แล้วกันนะ คิดว่าน่าจะเยอะอยู่โอเคเดินเข้าไปใกล้ๆไปฟองสบู่ทำงานโอ้โหเยอะมาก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 ฝั่งนี้ล่ะจะบอกเลยว่าทุกคนเราปลูกต้นถั่วได้โคตรใหญ่อยู่ดีๆแม่งแบบคือมันใหญ่มากมันสูงมากอะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะดูดิโอ้โหไม่รู้ว่าจะปีนไปถึงยอดไหมนะโอเค นอกเรื่องโอเคไปใช้ชื้อฝั่งนี้มีหรือเปล่าโอเคมีอยู่แล้วถ้าลองไปใช้ตรงต้นถั่วล่ะจะสแกนถึงไหมถึงปะเออเนาะกลัวต้นสูงเกินแล้วมันสแกนไม่ถึงอะเออแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ใช้อันนี้ได้นะเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องมือที่แบบสอยทั้งต้นนะทุกคนตอนนี้เราต้องตัดสินใจนะว่าเราจะให้แรคคูนหรือว่าให้พระจีนดีเราเลือกให้พระละกันเพราะว่าจะทำให้ร้านค้าเนี่ยปลดล็อกของใหม่ๆมาให้เรานะโอเคขั้นที่2เรียบร้อยแล้วเราได้อะไรอะเป็นกล่องเหรอเป็นกล่องนี่พวกของตกแต่งนะ โอเควางเลยดีกว่าปะโหเวลาเปิดนานอยู่นะ59นาทีอ๋อ1ชั่วโมงโอเค1ชั่วโมงกล่อง1ชั่วโมงเลยนานมากคือปกติของตกแต่งอย่างเงี้ยจะใช้เวลาเปิดประมาณ10นาทีใช่ไหมแต่อันนี้คือนานมากจริงๆโอเคไปดูร้านซีกันดีกว่าว่ามีผลไม้หรือว่าอะไรเนี่ยเข้ามาใหม่หรือเปล่าจากที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าเพราะ ลืมดูทุกคน มีไข่มาใหม่ไข่เนี่ยโอ้โหมีสัตว์เยอะมากแล้วจะบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวจิ้งจอกเนี่ยไม่แน่ใจว่าจิ้งจอกหรือเปล่าไอ้ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอกาสออกน้อยมากๆ 0.08 คือใครได้คือแบบว่าโชคดีมากเลยทุกคนใครได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาอวดกันได้นะแล้วก็มีตัวกับปะก็ถือว่าอยากได้อยู่นะอยากได้เมล็ดใหม่ maple apple โอ้โห 0.5 นะก็จะบอกว่าพวกพืชเนี่ยก็มีโอกาสได้อยู่มีโอกาสเยอะกว่าแบบไอตัวไอ้นั่นอะไอตัว 0.08 บอกเลยโคตรจะ ได้ยากมากๆนะอันนี้ต้นใหม่ต้นเซนแฟร์หรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองดูซิลองปลูกดูซิอ่ะซื้อมาปลูกเลยละกันปลูกตรงนี้รดน้ำได้หรือเปล่าเฮ้ยเราเก็บอะไรมาเยอะแยะเนี่ยเก็บอะไรมาเยอะแยะวะเดี๋ยวนะ water อ้าวเราไม่ได้ซื้อมาหรอหมดแล้วโอเคไม่เป็นไรกด recall ไปที่ร้านเกียร์ก็ได้ไปซื้อใหม่หรือว่าใครที่ไม่มีเครื่องเรดาร์เนี่ยก็สามารถเอานี้ไปสอยทั้งต้นได้นะไปรดน้ำผลใหม่ดีกว่าอยากรู้ว่าจะต้นจะเป็นยังไงรดไปเลยได้ปะ 34% แล้วอุ้ยโตไวอยู่นะแต่คิดว่าน่าจะไม่แพงนะเพราะว่าน่าจะแบบว่าไม่ได้แรไม่ได้อะไรขนาดนั้นตอนนี้ต้นโต 100% แล้วนะดูซิว่างอกมาเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เห็นมะม่วงนะมะม่วงเรา ติดสถานะไม่รู้ลูกไหนเดี๋ยวดูแป๊บลูกไหนวะขอดูก่อนนะจ๊ะเผยตัวออกมาอย่างนี้ไหนเอ่ยเอาจริงป้าสถานะเนี่ยแอบหายากอยู่นะแต่วิธีการดูก็เหมือนแบบว่ามันจะมีแบบ เหมือนยันอะยันอะไรสักอย่างเป็นยันให้เราเห็นอะเอาจริงหายากอยู่ใช้ไอ้เรดาร์เลยนะทุกคนบอกเลยหายากอยู่อะ อันนี้หรอไม่ใช่นะแต่เราเห็นกับตาจริงๆนะทุกคนว่ามะม่วงเราติดสถานะ ถ้ามันจะยุ่งยากขนาดนี้ขออนุญาตเลยขออนุญาตเปิดโปรไม่ใช่ขออนุญาตใช้เจ้าสีนี้ละกันเก็บมันเลยทั้งต้นเอ้ยนี่เจอแล้วไงเห็นปะต้นเห็นไหมมันเป็นรูปตรงสือมันเห็นปะทุกคนไม่รู้ทุกคนเห็นไหมอ่ะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะเก็บมาเลยทั้งต้นต้นนี้เก็บได้ปะเอาไปให้หลวงพ่อกันดีกว่าเดิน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  ขออนุญาตละกัน take all เลยอุ้ยได้มาเท่าไหร่โอเคขั้นที่3แล้ว stage 3มีอีกก็ให้อีกดิใช่ปะมีอีกก็ให้อีกดีอุ้ย108ขออนุญาตขายผลที่แบบว่าไม่ได้ทำประโยชน์แก่เราว้า500 ล้านเลยเหรอเก็บอะไรมาวะเนี่ยไม่เก็บอะไรมาวะทำไมได้เยอะจังบอกเลยว่าถ้า AFK ไว้ทั้งคืนเนี่ยได้แต้มเยอะแน่นอนเอาจริงเดี๋ยวขออนุญาตใช้เงินแก้ปัญหาสักหน่อยได้ปะ กด restock โอ้ยเงินมันจะเพิ่มขึ้นมาถ้าเรา re หนึ่งครั้ง เพิ่มขึ้นมา500,000อุ้ยมีนบ่อน้ำพุปะนี่เลยสิ่งที่เราต้องการในตอนนี้ขอลองอีกได้ปะปุ๊บ โอ้โหเพิ่มเป็น2 ล้านนี่เลยแล้วก็ซื้อสิ่งนี้เลยนะจ๊ะเพื่อไปสแกนหาไหนดูซิหมดหรือยังปั๊บเลยใช้โอ้โหฝั่งนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยจะเยอะเลยโอเคฝั่งนี้ล่ะเป็นไงแต่จำได้ว่าสแกนไปแล้วปะ สแกนอีกจะเป็นอะไรไปใช่ไหม ปั๊บเข้าไปโอ้โหเยอะมากหนึ่งอันสองอัน <laughs> คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมคุ้มไหมเอ่ยรู้สึกว่าตอนนี้เรามีเหรียญน้อยแล้วอะขอเอาให้เจ้าแรคคูนก็แล้วกันเพราะว่าเหรียญน้อยมากโอเคเพิ่มมา ได้อยู่ตอนนี้มีอยู่50เหรียญเดี๋ยวน่าจะต้อง AFK เนาะจะได้แบบเอ้าแต้มเยอะๆเฮ้ยอะไรเนี่ยร้านค้าอะไรอะ คืออะไรเอ่ย ร้านค้าฮันนี่หรอ ไหนลองกดดูสิว่ามีอะไรซื้อบ้างเฮ้ยถ้าใครที่แบบสะสมฮันนี่ไว้แล้วก็จะสามารถซื้อได้หรอ ร้านค้าปรากฏมา เฮ้ยใครที่ไม่มี sunflower เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะ อันนี้จำได้ว่าน่าจะมาทุก4 ชั่วโมงปะเออมาพอดีเลยมาตอนเราอัดคลิปพอดีเลยอันนี้ป้าสีขาวติดอีกไหมไม่ติดอีกปะโอเคไม่ติดถ้าติดเนี่ยมันน่าจะมีรูปแบบ feel แบบยันอะอันนี้ติดไหมอะเดี๋ยวรออะทั้งต้นเลยเก็บมาทั้งต้นเลยหรือว่าเราจะเอาให้พระอาจารย์หมดเลยดีเพราะว่าเรายิ่งปลดล็อกก็จะทำให้สามารถซื้อของได้มากขึ้นโอ้โหอีกแต้มเดียวถามจริงพระอาจารย์แบบแต้มเดียวเองโอ้โหเสียดายมากอุ้ยอยากได้ตัวนี้อะแต่พวกขนาดแรคคูนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมีโอกาส 0.5 ทุกคนเรายังไม่ได้เลยนะอันนี้คือ 0.08 เราจะมีโอกาสได้อย่างไรถ้าใครที่ได้เนี่ยก็น่าจะเอาไปขายในตลาดแพงมากๆเลยนะสมัยนั้นแรคคูนแบบตัวละหลายร้อยอยู่นะทุกคนตรงนี้ถ้าแบบไม่เป็นพันเลยเหรอถามจริงเออหายากขนาดเนี้ยต้น sunflower เรางอกแล้วโอเคลองเก็บไปดูเป็นไงนี่เหมือนกับอะไรเอ่ยเหมือนอะไรเอ่ยนั่นน่ะสิถ้าเราลองเอาแว่นขยายเนี่ยเช็คดูนะว่าจะราคาเท่าไหร่200,000เลยเหรอถามจริงอันนี้เท่าไหร่40,000อุ้ยราคาโอเคอยู่นะโอเคอยู่เลยอุ้ยดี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 คิดว่าตอนแรกแบบจะกากแบบราคาแค่แบบ 2-3 พันอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันว่าเราจะได้อะไรได้เป็น อุ้ยอันแรกก็แรนะอย่างน้อยก็ไม่ uncommon ไม่เกลือมากแต่เกลือน้อยโอ้โหไม่น่าพูดเลยโอ้โหเกือบได้อันนี้เลยเกือบได้เซนร็อกโอ้ยหมดแล้วเหรอโอ้โหยังอีกมีอีกอันได้เป็นไรอ่ะโอเคตามนะอุ้ยอันนี้ก็ต้นใหม่ Soft Sunshine อุ้ยมันคล้ายๆต้นอันนี้อยู่นะ Amber Lily อยู่นะอย่าลองซื้อลองไปปลูกดูแล้วกันอุ้ยกล่องนี้มาขายกล่องตกแต่งอยากได้มากซื้ออุ้ย เอาจริงป้าก็แอบลุ้นอยู่นะ เพราะว่าต้นมันเหมือนมันเป็นของดีอะ รดน้ำเข้าไป โอ้รอบนี้มาขายแค่อันเดียวเองบัวรดน้ำอุ้ยทำไมต้นมันยาวมาแบบนี้อะคืออะไรเอ่ย รดเข้าไป 30%แล้ว มันคืออะไรอะมันงอกใต้ดินหรอ โอ้โห คืออะไรอะ เป็นรากเหรอ หรือว่ามันจะออกผลข้างล่างหรือไง อ่ะ แล้วเราก็ได้กล่องตกแต่งมาอีก 3 กล่องนะ เดี๋ยวจะวางไปเลย วาง โอ้ย1 ชั่วโมง นานนานตอนนี้เราก็ได้ทำการ AFK ไว้หลายชั่วโมงอยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะลองใช้เรดาร์เนี่ย ดูนะว่าผลไม้จะติดสถานะใหม่เยอะไหม โอเคลอง อุ้ยฝั่งนี้เยอะมาก มะพร้าวแล้วก็ sugar apple นะ แต่ว่าเรามีอันเดียวทุกคน ไปให้หลวงพ่อกัน เพราะว่าเราเหลืออีกแค่แต้มเดียว จัดไปเลย กด take all ขั้นที่เท่าไหร่แหละ นี่ ทำการเสกปะเอ้ย นี่ โอ้โห ตอนนี้เรามีเหรียญน้อยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแต้มให้แรคคูนบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะซื้อเรดาร์เพิ่มนะ เพราะว่ารู้สึกว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์ไปใช้กันต่อ ฝั่งนี้เรายังไม่ได้สแกนเลยนะ เอาตรงไหนดีที่แบบมีผลเยอะๆอะตรงนี้เลยชูบ แก้วมังกรติดเยอะอยู่นะอู้ดอกนี้ก็ติดเยอะเหมือนกัน นี่ตรงนี้เลยตรงนี้ ท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้ากดใช้ เอ้ย เอาเรื่องอยู่นะไป up level กันต่อ ถ้าเรายิ่งปลดล็อกเยอะเนี่ย แล้วก็ร้านค้าจะปลดล็อกเยอะขึ้นเลยนะ กด take all ไปเลย ก็ โอเคทุกคนเราลืมเราปลูกต้นนี้ไว้ คล้ายดอกบัวอยู่นะ อย่าลองใช้แว่นขยายเนี่ย ดูราคาดีกว่าว่าราคาเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ มันเหมือนว่ามันงอกข้างล่างนะ ข้างบนอะข้างบนไม่มีดอกเลยแต่ว่าดอกเนี่ยอยู่ข้างล่างนะ อ่ะดูสิ อุ้ย250,000หรอ อันนี้เท่าไหร่ 170,000อันนี้มันติด buff ไง อันนี้ติด buff ก็น่าจะแพงขึ้นนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มินนี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ทุกคน bye bye ไปแล้วจุกรู